ครับ
สวัสดีค่ะ
บ่ได้พอกันนายงวดแล้วเนาะ
จ้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะคน
งวดว่าหันก็ได้
ตัวไหนพ่อ
โอ้ยได้3993มันผันเอาหัวขึ้นหัวลงบ่ได้ลงบ่ได้ย้ำเขา
โอ
อ้
มันอือก
ม
บ้านนี้
63เนาะ
เขาก็ให้มานั่นแต่บ้านเขาก็ให้มาเท่าไหร่เขาให้มาไอ้
ครับผม
50บ่หาเท่าไหร่บ่มันมาออก51
อืม
อืม
ของสาวให้มา
ครับ
งวด
แต่งวดนี้พอสิบ่ได้อยู่นำเหิงพอสิไปซื้อของไปขาย
อ่า
แล้วก็สิให้คือว่าเดี๋ยวลองมึงเนาะ
อืม
ครับ
ไอ้
มาแต่ไสที่มาของเลข
ที่มาของเด็กมันถือมันมีในแขนนี่แหละแต่มันแก่ยากบ่แก่ดอกเนาะมันเห็นเลข10ในนี่ในแขนเจ้าของนี่
ขึ้นอยู่ อืม
แต่เลขที่มานั่นเลข3ตัวนั่นสิให้อยู่2เลข3ตัวคู่หนึงแต่ก็ 10นั่นให้ไปตัดเอาเอง
อืม อืม
ตัดเอาเองเด้อเพราะว่าไอ้2270ในเลข3ตัวนะให้ไปตัดเอาตัดขึ้นตัดลง
270
แม่น
ไปตัดเล่นเอานะพ่อ
แล้วตัดเด่นเอาได้ไกล
270ตัดเล่นเอา
แม่นบาท10นั่นมันออกได้แขนพอดีละ
โอ
10นั่น้
ค่ะ
อืม
ขึ้นในเห็นเลยติพ่อ
270
คือในเห็นเลยล่ะ
มาแต่ไส270พ่อ
270นี่โอ้ยมักแห้งมันไม่ที่มาอยู่
มักแห้ง
ผีมาบอกว่าหรือจั่ง
เออ
แม่นเอาจังซั่นละ
ใด
ผีมาบอก
ผีมาบอก
นั่นล่ะผู้นั้นละผู้เจ้าเก่าละ
ปูแปดศอกนะ
อ
นั่นละลอืงๆมึง
บอกพ่อ
ม
โอ้เพิ่นมาบอกแบบไหนครับพ่อ
มาเข้าความฝันความหยังนี่ล่ะเพิ่นออกพรรษาแต่บ่แน่ได้บอกว่าจะออกพรรษาแล้วเพิ่นสิมาบอกอ่ะสัญญาตัวมันเคยมาน่ะแม่นบ่
โอ้ฝันแบบไหนครับผม เออ เออ
ออกพรรษาแล้วก็ออกพรรษาแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็บ่แน่ได้ก็ลองๆมึง
อืม
เพิ่นมาเขียนให้เลยเหรอครับพ่อ
เด้อ บอกมันว่ามันเฮ็ดให้เห็นเลยล่ะมันสิชี้ใส่เลยล่ะชี้ใส่เลยเลขว่าซั่นสิมันแดงบ่เจออยู่ไหม
อื ม ซี้เลย
โอ
โอ
โอ้แดง้จึ้งครึ่งเลย
้
แม่น
ไปพ้อเลาอยู่ไสล่ะพ่อ
ป๊าด
ฮะ
ไปพ้อปู่อยู่ไสจั่งได้ซี้เลข
เพิ่นมาหาจักเพิ่นมาหาเด้อนอนอยู่บ้านเพิ่นมาหา
มาคุยกันอยู่บ้านเลยเหรอพ่อ
แม่นนอนหลับเด้
เออ
บ่ได้มานั่งคุยกันได้ว่านอนหลับนอนเล่นประเด็นเล่า
ฝันเห็น
อืม
แม่นแต่ว่าเรากำลังมาที่ว่าออกพรรษามานี่เราก็มาเสียบอีกละกำลังมาหานี่ละ
ครับ
อืม
แต่ผลมาเราก็ติดธุระเราคือการออกพรรษาก็ติด
อื
นั่นล่ะก็ถึงว่า
ม
คือพ่อสวาทนี่มีเส้นจากพ่อสิ่งลี้ลับ
พ่อว่า <laughs> แม่นก็มีล่ะแต่ว่าบัดเพิ่นสิมา
ค่ะ
ครับ
แบบว่าบ่ได้ตั้งใจ
อืม
บ่คือแต่กี้เด้ตอนพ่อบวชอยู่นั่นโอเคล่ะติดกันตลอด
อืม
มีเวลาตอนมันเข้าพรรษาช่วงมันเข้าพรรษาก็ให้บ่ค่อยแม่นดอกว่าซั่น
อืมถ้าออกพรรษานี่จะแม่นเหรอครับพ่อ
ให้ไปก็ มันคิดว่า
โอ้นั่นแหละคิดว่า
ลองเบิ่ง
งวดนี้ก็ได้มาแล้ว
คิดว่า ได้ไหมแบบนี้เด้
เลขขึ้นที่ตัวเลยบอกแม่เอ้ยพ่อ
คือที่โตเลยล่ะนี่นึกสู้ดิ
อืม
<laughs> ขึ้นน้ำโตนี่ละแล้วโตในแขนนี่ละ
อ๋อ 270กับ10เหรอครับ
10นี่ขึ้นในแขนเจ้าของ
เออ
แต่ว่า210น่ะไอ้270น่ะมันเขียนให้
270 แดงจึ่งครึ่ง
แม่น
เป็นเลขผีบอก
แม่น
คือแต่กี้พ่อสวาทนี่คือตายแล้วฟื้น
แม่น
ก็เลยมีเส้นเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
ได้ไปท่องนรกสวรรค์บ่จ้า
ไปมาเบิดแล้วล่ะแถวนั้น ไปตัว
อืม
พอบ่ได้ดอก
โอ
ไปเห็นมาแล้วล่ะ
้
ค่ะ
เห็นนรกสวรรค์มาแล้ว
บ่อยากเปิดเพิ่นใดปานใดดอกคือว่ามันเปิดก็บ่ดีปานใดก็
อืม
คือว่าน่ะมันของไอ้ศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
ครับ
ไปก้าวก่ายเพิ่นบ่ได้ดอกบ่อยากให้ก้าวก่ายจังซี่นะ
บ่ได้
อืม
มันก็
ก้าวก่ายดอกอันคือไปเฮาไปแล้วเฮามีประสบการณ์เฮาไปเห็นเฮา
มันมีหลายอย่าง แม่นนี่
ว่าบาปมีอีหลีบุญมีอีหลีก็มาเว้าให้คนอยู่
มันเป็น แม่น
แบ่งปันนะพ่อ
ทางหลังฟัง
แม่นแบ่งปันในความรู้จากกันนี่ล่ะ
จ้าเพื่อให้เขาทำความดี
แม่น
พ่อสวาทนี่เชื่อบ่
เชื่อ 1,000%เลยล่ะวะ
โอ
อื้ ม
เชื่อตัวนี้ 1,000% เลย
ตอนพ่อไปนี่คือพ่อตายแล้ว
แม่น
มีแต่วิญญาณลอยไป
แม่น
ไปขึ้นนรกไปขึ้นสวรรค์
บ่ แม่ จำห้อยเขาขึ้นมาส่งจนจำพี่น้องบ่ได้จักคนพุ่นแล้ว
โอ
โอ้
ไปปาน
พอเจ้าของ
้
นั้นนะ
ก็ยังจำบ่ได้เนาะ
อืม
โอ้
หลงทางเมื่อวานพุ่นแล้ว นั่นเด้ผู้ซอยน่ะ
อืม
คันบ่มีผู้นั้นก็เรียบร้อย
อืม
โอ้อันนรกเป็นจั่งใด
อืม
โอ
คร่าวๆแหน่ก็ได้ค่ะ
้ยมันก็คือว่านั่นเนาะโอ้ยอย่าให้พ่อเว้าเถาะ
เป็นคือบ้านเฮาบ่พอ
เขาลงโทษแบบใดั
ม นบ่เป็นคือว่าคือในหนังนั่นล่ะ
ครับ
อืม
อืม
แบบคือในหนังเพิ่นฉายมาให้เบิ่ง
เอาล่ะพี่น้อง
มัน นั่นคือที่เขาไอ้ออกมาในหนังนั่น เขาเปรียบเทียบออกมามัน
คือกันเลย
ตามวัดตามบ้านนี่ก็แม่น
เอาล่ะพี่น้องพ่อไสวได้ลงไปฮอดเมืองนรกเด้อค่ะ
แบบเดียว แม่นแบบเดียวกัน
โอ้พ่อสวัสด
พ่อสวัส
น่ะ
โอ้พ่อสวาท
ดิ์
พ่อสวัยอยู่ไส
เปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
<chuckles> พ่อสวาทพ่อ
แม่น
พ่อสวัสด
สวาทนะคะ
ไปนรกนี่มันอันทางไปดีติพ่อ
ทางไปดีแปนเป็นนรกพี่น้องเอ้ยคันไปสวรรค์นั่นว่าทางหกว่าอยากไปจักคนดอก
เออ
อ
เออมันหก
เออืไม่มีไผอยากไป
มทางสวรรค์
แห้ง
ดอกทางหก เขาปิดเจ้าไว้เด้เขาก็สิเห็นมันแปลนอยู่แต่เขาเห็นมันเป็นหก
อืม
อืม
เขาเห็นแต่พอย่างไป9 1 2 9 2 9 3แปลนเปิดเติดเลยล่ะ
อืม
มี
งาม
อ
อืม
บ่งามืงามเด้
ม
มีผู้สาวมารอพร้อม
แม่นนั่นไปนรกกันมีแน่นอนไปนรกไปมาหลอกไปลงนรกอ่ะ
คืออยู่ประตูเลยเห็นบ่
บ่ป่าใส่กับไอ้กระโปรงสั้นๆแม่นเขาสิย่างรถมาจอดคือตามทางนี่มันก็เป็นทางลาดยางคือกัน
บ่อันอยู่หน้าประตูเลยเห็นบ่ อืม อืม
เขาย่างว่าก็ย่างไปหา
อืม
อ้ายไปเที่ยวข่อยว่องสินะเขาเอิ้นนะ
อ
โอ้พาเราไปลงนรกเลยนั่นน่ะ
ืม
แม่นย่างไปนี่ขาบ่ถึงดิน
เอ้า
เอาไปส่งนรกเลยแต่ว่าขาบ่ถึงดิน
แม่น สิไปอันนั้นมันที่ผู้เฒ่ามาเพิ่นหยุดอย่าไปเฮ็ดเขาสิพาเราไปเองสองคนนั้นออก
อืม อื
อืม
แล้วเจ้า
ม
มี
ฮู้อยู่ว่าเจ้าเขาสิพาเจ้าไปไสนี่บ่ฮู้แล้วครับว่า นั่นล่ะเขาไปนรกเลย ปาจิภาคกับบ่ลง
มี นายนิรบาลมาเบรก
แม่นแม่น
มาพาไป
คันว่าไปหลายก็สิว่าซ้ำในหนังซ้ำในนิทานน่ะไป
โอ
เกือบบ่ได้
จ้า
้
มาเนาะนี่พ่อ
แม่นเกือบบ่ได้มา
อืม
คันบุญเฮายังมีอยู่มีชีวิตอยู่นั่นจังได๋ก็ได้กลับมาคือเก่า
อืม
อืม
ต้องเข้าใส่กรรมเพิ่นเบิดเด้
ตอนที่พ่อไปนี่เขาจัดงานศพไป
ยัง
แต่ว่าเตรียมล่ะ
บ่ทันได้ผู้ลางคนว่าจะกินจีหมูนะบ่ได้กินจีหมูหรอก
โอ้คือสลบไปแล้ว
<laughs> โอ้ตายแล้วฟื้นเนาะที่ว่า
แม่นเป็น ไปแล้ว
จักมือค่ะ
ตายแล้วฟื้นก็ได้เนาะพ่อ
แม่น ห้วยมันเป็นเดือนพุ่นบ่
สลบแบบบ่เจ้าท่ายนิท่าไปเป็นเดือน
แม่นเป็นเดือน
โอ้ช่วงเดือนหนึ่งบ่ไปทั่วนรกไปทั่วสวรรค์
แม่นที่เห็นแต่อันพวกอันเพิ่นไปเฝ้าเพิ่นเว้าให้ฟัง
อืม
เป็นเดือน
เพิ่นได้เอามาคืน
เขามาขอ พอไปเป็นลูกอยู่เด้
เออ
ไปขอพอไปเป็นลูกเขาอ่ะ
อืม
แต่ว่าประเทศลาวน่ะมาขอ
อืม
ก็เลยว่าเขาเรื่องสิไปนำเขาเด้ไปเป็นลูกนะ
อืม
บัดนี้ ก็เห็นเอื้อยเห็นเมียไป ก็เลยปรากฏว่าได้เต้นกอดข้อเอื้อยกับข้อเมียไปข้อยบ่ได้ไปดอกเด้อ ข้อยสิไปหาถามให้ก่อนเขาคนข้างๆเขาสิไปบ่ปรากฏว่าคนข้างๆนอนข้างเตียงอ่ะ
อืม
ไอ้ถามว่าเขาสมัครไปเนาะ
อืม
ทั้งน้องสาวน่ะว่าอ้ายอ้ายอ้ายอย่าปากอย่าปาก ของเขาอันน่ะเขาบอกให้ฟังเนาะผู้เขาอันเฝ้าเนาะ
จ้า
เว้าจบข้าวเดียวเตียงข้างๆตาย
อืมไปนำเขาแต่พ่อบ่ไป
ไปนำเขา บ่ไปแล้ว
ก็เลยรอดมา
ก็เลยรอดมา วาสนาบ่
อืมค่ะอันนี้เว้าย่อๆเนาะ
บ่ย่อๆคันเว้าหลายมันก็ไปหลาย
แม่นแต่
ค่ะ
ผู้
ถ้าฟังเต็มๆนี่เคยถ่ายทำไปแล้วเที่ยหนึ่ง
อันนั้น แม่น แม่นเคยทำไปแล้วเทื่อนึง
ต้องไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพ่อเนาะ
แม่น แม่
ก็เลยเป็น
นเออ
อืม
ที่มาที่ว่าพ้อผีพ้อสิ่งวิญญาณ
แม่น
บ่อย ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
มันมีอีหลีเด้
ครับ
มันบ่มีเลยอันขนาดผมไอ้พออยู่ไอ้มุกดาหารเนาะมันสิว่าเว้า พอไปขายไอ้ไต้กบกลางคืนนี่เนาะ
อืม อืม
ไปนี่เห็นเขาเจ้าย่างนำทางเลยเด้
อืม
คนอื่นไปกับคนอื่นบ่ได้ได้กบเขียดนั่น
อืม
บัดไปผู้เดียวเนี่ยเหลือของมาก
โอ
อืม
เขาเจ้าขอเขาบ้อกว่าเอาใส่นี่คันไปหลายคนเขาสิว่าพอเป็นบ้า
อ
เออ
อืม
ืม
เขาไปผู้เดียวออกผู้เดียวก็ถามผู้เดียวแล้วเขาบืนเขาบ่เห็นเนาะ
เขาเห็น
คุยกับผีเนี่ยเหรอพ่อ
คุยกับพี่แล้ว
โอ้ย
เออ
คุยกับอะไรกับคนธรรมดาเฮานี่ล่ะ
อืม
แต่ว่าผู้อื่นเขาบ่เห็นนะ
ผู้อื่นเขาบ่เห็น
อื
แม่น คันเว้าหลายก็
ม
จ้ะผีมาบอกตัวใดก็พ่องวดนี้
ตอน คนนั้นปู่เพิ่นบอก270
270
270
แม่นคันเลขได้ตัวพอนั่น10
10
270กับ
10
10
ให้ไปตัดเบิ่งเด่นเบิ่งเอาเด้อตัดขึ้นตัดลงนี่เด้อ
ครับ
อืมพ่อเอาโซ่ได้พ่อ
เพราะว่ามันอันนี้ เอา
ก็เป็น
โทษเด้อ
เอาโซ่ให้เบิ่งพ่อ
ปู่แปดศอกใช่ไหมครับพ่อที่
แม่นเอาเบิ่งเด้อ
ครับ
FC ทุกคนเด้อเอาเบิ่งแต่ละทางละทางเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาเบิ่งเอาครับ เบิ่ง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 
ครับ ก็เป็น
นี่ล่ะ
เป็นแนวทางของ
เป็นแนวทางให้
แนวทาง
คุณพ่อเนาะค่ะ
มันก็คือว่านั่นแหละแม่น
ตายแล้วฟื้นก็ว่าได้
พ่อไปฝั่งนู้นก็ได้
มันหาฟุกแล้วมันก็
พ่อไปฝั่งนู้นก็ได้
อันนี้เอา ฮะ
ฝั่งนู้นก็ได้ครับ
ฟังนี่บ่
ค่อยหมุนมาพ่อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ล่ะ
นะครับ แคปหน้าจอไว้
พ่อสบายก็ให้
อ่า
งวดนี้ละมีอย่างเดียวนี่ให้
คือ
พ่อสวาท
แม่น
10นี่ขึ้นที่แขนเลยเหรอครับพ่อ
แม่น10นี่ขึ้นอยู่แขนน่ะ
ส่วน270นี่คือปู่แปดศอกมาบอกตัวแดงเลยเหรอพ่อ
แม่นเพิ่นเขียนให้ เบ็ดแดงเลยล่ะ
โอ้ 270 นี่
ให้ตัดเด่นเอาให้ตัดเด่นเอา
เพื่อนบอกมาอย่างนี้ว่าไปตัดเล่นเอา
บ่บอกว่าพ่อว่าไหมว่าตัดเด่นเอาพอมันอยากมันกลับกัน
บ่ อ๋อ อืม
ให้ตัดเด่นเอาบนล่างน่ะคิดเบิ่งเอา
ครับ
270เนาะ
พอเป็นแนวทางให้
10
นี่เอาพอเป็นแนวทางให้เนาะ
คุยกับผีก็เห็นผีมาตลอดนะพ่อเนาะ
แม่นเห็น
จนเขาว่าเป็นบ้าเลยบอกพ่อ
เป็นบ้าเขาว่าเป็นบ้าเขาจะเอาไปปัวศรีมหาโพธิ์อีกยากเลย ไปหาศรีมหาโพธิ์นี่ยากเลย
โอ้อันนี้เป็น
เป็นแนวทาง
เซนส์นะครับ
เป็นแนวทางเป็นแนวทางให้เนาะ
ของพ่อสวาทเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
FC ทุกคน
แชร์นำแน่เด้อพี่น้อง
270กับ10นะพ่อเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะเป็นความ
ครับ
แค่
เชื่อส่วน
ขอบ
นี้เนาะแค่
คร
บุคคล
นี้เนา
ับ
เนาะ
ะอยู่ดีมีแรง
ขอบคุณพ่อสวัสดิ์
ค่ะค่
นะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ะ
ดีครับดีครับ
ขอบคุณครับ